สวัสดีครับ <coughs> สวัสดีเพื่อนๆ FC ทุกท่านนะครับ วันนี้เข้าป่านะครับผม วันนี้เข้าป่า นะครับ ป่าอุดมสมบูรณ์นะครับ จะมาเก็บกะบกนะครับผม กะบก เป็น ของกินนะครับ ธรรมชาตินะครับผม หลายๆคนคงรู้จักกะบกนะครับ เดี๋ยวให้ดูต้นนะครับ ต้นสูง อันนี้คือต้นเขานะครับ นี่นะครับผม ก็ต้นใหญ่อยู่ครับ แต่ไม่ได้ใหญ่มากนะครับผมมีหลายต้นนะครับ ผมมาเก็บต้นนี้นะครับ ค่อนข้างจะมียุงนะครับ เก็บกันเลยครับ เพื่อนๆครับ นี่นะครับ นี่ครับ กะบกนะครับ เดี๋ยวเราก็ไปผ่านะครับผม ผ่าเสร็จก็ไปคั่วนะครับ นี่ถุงมานะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเก็บกันเรื่อยๆ หลายๆคน เคยแต่กินนะครับ แต่ไม่รู้ว่า กะบกเป็นยังไงนะครับผม ครับมีที่มาที่ไปยังไงนะครับ นี่ครับ ก่อนหน้านี้ลูกเขาก็สุกนะครับ ทีนี้ผมก็ปล่อยให้แห้งนะครับ ประมาณเดือนหนึ่งแล้วค่อยมาเก็บเอานะครับ นี่ครับ อันนี้เขาแห้งแล้วนะครับ ความจริงมันเยอะมาก <laughs> มันลายตานะครับ มันมืดตรงเนี้ย อันนี้ครับเนี่ย ครับ เก็บกะบกด้วยกันนะครับ คนริมโขงวันนี้ขึ้นสวนนะครับ ขึ้นสวนมาดูสวนนะครับ หลายคนคง ไม่เคยมาเก็บนะครับผม อันนี้คือวิถีชีวิตคนบ้านๆนะครับ อยู่กับไร่กับนากับสวนนะครับผม มดเยอะ มือหนึ่งถือกล้องนะครับ มือหนึ่งก็เก็บไปด้วย นี่ครับกะบก ลุยๆหน่อยนะครับ วันนี้ครับ เดินหากันไปเรื่อยๆเลยครับ มันตาลายนะครับ ปกติมันเยอะนะครับผม มันมืดนะครับ นี่ครับ นะครับใช่หมดเลยนะครับอันไหนที่ไม่ค่อยแห้งผมก็ไม่เอานะครับ จะเอาแต่ เม็ดที่แห้งนะครับ นะครับ อันนี้เป็นเห็ดเบื่อนะครับผม เบื่อนะครับ กินไม่ได้นะครับ คนที่ เป็นชาวนานะครับเป็นชาวสวนนี่จะรู้นะครับ อันไหนที่ กินได้กินไม่ได้นะครับ กล้องจะสายๆนะครับผม นี่ต้นก็สูง ยุงก็เยอะครับเพื่อนๆครับ นี่ ครับนี่คือลูกกะบกนะครับผม เป็นไม้เนื้อแข็งนะครับไม้กะบกนะครับ เพื่อนๆครับ อันนี้เข้าป่านะครับ เข้าป่าเข้าดงนะครับเพื่อนมานี่ คนริมโขง ไม่ได้อยู่โขงแล้วครับวันนี้ นะครับเป็นป่านะครับผม เป็นป่าอุดมสมบูรณ์อยู่เลยนะครับ บางที เครียดเบื่อๆก็ มาสวนมาป่านะครับมาเก็บ มาพักผ่อนหย่อนใจนะครับ นี่ครับ กะบกลูกใหญ่ๆเลยนะครับ นี่ครับ มีเรื่อยๆนะครับ นี่ก็ใช่ นี่ก็ใช่นะครับต้องนั่งนิ่งๆแล้วค่อยๆสายตานะครับหา นะครับถึงจะเจอ เขา แห้งแล้วเหรอครับ ได้หมดแล้วครับเนี่ยครับ สายตามองไปก็เห็นครับ นั่นครับทางนั้น นั่นอยู่นั่น ตัวนี้ก่อน นี่ครับ ทำให้คนที่อยู่ในเมืองเห็นนะครับว่า วิถีชีวิต ของคนบ้านนอกนะครับผม ก็ยังมี กะบกเนี่ยเราได้เคยได้ยินชื่อกันนะครับบ่อยแล้วเขาก็เอาไปขายในตลาดนะครับ อร่อยครับ แต่ว่าหลายคนคงไม่รู้ว่า เก็บยังไงมันอยู่ยังไง ลูกมันเป็นยังไงนะครับอันนี้มันแห้งแล้วนะครับผมไม่ได้ถ่ายตอน ที่ลูกมันดิบให้ดูนะครับผม เดี๋ยวมีโอกาสผมจะ มาถ่ายมารีวิวให้ดูอีกครั้งนะครับ นะครับ เยอะเลย กลับไปนี่ก็ไปผ่านะครับ ผ่าเสร็จแล้วก็คั่วไฟอ่อนๆนะครับ อร่อยครับมันนะครับผม คนริมโขงนะครับพาท่านผู้ชม มาลุยป่าครับวันนี้ครับเก็บกะบก นี่ มาเก็บด้วยกันเลย นะครับ ขออภัยนะครับตาลายนะครับผม สายกล้องเร็วนะครับ ผมไม่ได้เอาขากล้องมาถ้าเอาขากล้องมาผมจะ ตั้งกล้องไว้แล้วก็ กล้องก็จะไม่ขยับนะครับก็จะ นิ่งนะครับผม นี่คือบริเวณป่านะครับ ยังอุดมสมบูรณ์นะครับผม อันนี้ผมเริ่มเก็บได้เยอะแล้ว มาดูกัน นี่ครับผม สวยมาก ก็ซ่อนอยู่นะครับอยู่ในใบไม้นะมันรกนะครับ นี่ครับ นี่เก็บกะบก ท่านใดชอบก็ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผม กดกระดิ่งนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดนะครับเวลาที่ลงคลิปนะครับ ท่านใดไม่ชอบก็ขออภัยด้วยนะครับ ก็ ช่องผมก็สัพเพเหระนะครับผมมีทุกเรื่องนะครับ โอ้ซ่อนอยู่เยอะเลย นะครับ นี่ เดี๋ยวจะได้เก็บไว้ให้คนอื่นบ้างนะครับ มันเยอะคนอื่นมาเก็บนะครับผม แบ่งกันไปกินเนาะ เป็นผลไม้ที่กินเล่นๆนะครับผม ไม่ใช่ผลไม้หรอกเป็นเม็ดมันนะครับ เอาไปกินเล่นๆกันนะครับ ท่านใดไม่เคยเห็นก็ ดูได้นะครับวิธีเก็บลูกกะบกนะครับ นี่ครับ อันนี้ต้นเขานะครับ เพื่อนๆครับ สำหรับ คลิปนี้นะครับเก็บลูกกะบกนะครับ เข้าป่านะครับผมวันนี้คนริมโขงเข้าป่านะครับ ก็ได้เยอะพอสมควรนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับผม นี่ครับ อันนี้คือกะบกนะครับ นี่คือในถุงนะครับ เยอะครับผม ก็คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับผม อย่าลืมกดติดตามนะครับกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ เวลาที่ผมลงคลิปต่อไปจะได้มีการแจ้งเตือนนะครับผม สวัสดีครับ